ขอบคุณมากนะครับคุณชิน
เต๋อ มันยังไม่สายนะ ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับคุณชิน คุณชินนี่ ไม่มีอะไรเหมือนเสี่ยเลยครับ
เราไม่เคยคิดอยากจะเหมือนเขาอยู่แล้ว
พวกมึงจะรีบไปไหนกัน
ปล่อยกูด้วย
หมิว
ทิ้งปืน ไม่งั้นอีนี่หัวกระจุยแน่ อีกกระบอกด้วย เร็วสิวะ แค่ตามล่าเด็กไม่กี่คน ก็ทำไม่ได้ พวกมึงทำงานกันยังไงวะ ถึงต้องให้เสี่ยส่งกูมาเก็บงาน ทำงานแบบเนี้ยเสี่ยถึงไม่อยากเอาไว้ ส่งตัวคุณชินมา
ถ้าอยากให้เราไปด้วย ก็ห้ามทำอะไรเพื่อนเรา ปล่อยหมิวไป เราจะยอมไปด้วย
คุณชินครับ อย่าทำอะไรให้มันยากกว่านี้เลยครับ ผมทำตามคำสั่งเสี่ย ผมไม่สนหรอกว่าใครจะตาย ส่วนพวกมึงทุกคน ก็อยู่กันเป็นคู่ๆแล้วกัน
อย่านะเต๋อ เราขอ
ทำไมมึงต้องฆ่าไอ้พลด้วย มันไปทำอะไรให้มึง
กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจฆ่ามันน่ะ กูทำเพราะว่ากูเอาตัวรอด ทุกวันนี้ หน้ามันยังติดอยู่ในหัวกูอยู่เลย
กูแค่อยากจะรู้จักโลกของคนที่กูรักบ้างไงเต๋อ
ผมกลัวว่า ถ้าพี่ได้เห็นโลกของพวกผมแล้ว พี่จะไม่เหมือนเดิม
มึงคิดว่าเขาสมควรตายงั้นเหรอ เขาทำเพื่อปกป้องคนที่เขารักไงเต๋อ
แล้วมันต่างอะไรกับสิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนนี้วะ ไอสิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนเนี้ย คือการปกป้องคนที่พี่รักเปล่าวะ
กูขอโทษ
การเป็นคนไม่มีหัวใจนี่มันยากเนาะ มึงทำได้ไงวะเต๋อ
ไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อกูเว้ย ถ้ามึงอยากทำอะไรให้กูจริงๆอ่ะ มึงทำตัวเองให้มีความสุข แค่นี้กูก็มีความสุขแล้ว